ครับ สวัสดีครับ วันนี้เพชรเอกจะพามาล้างอ่างปลานะครับ ตัวนี้คือล้างเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการล้างแบบเพชรเอกนะครับ ก็จะมี ตัวนี้เป็นที่กรองนะครับ ตัวนี้เป็นกระแป๋งนะครับ ก็ พอดี เขาพอดีไซส์กันพอดีนะครับ ก็ใช้การตักนะครับ ตักเลย แล้วก็เทนะครับ ปลาก็จะลงไป ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง เอาไป ใส่บ่อนี้นะครับ อย่าทิ้งไว้นานนะครับ เดี๋ยวปลาเกิดอาการนอกน้ำนะครับ นี่นะครับ ที่เห็นตัวใหญ่นี่ก็คือ ถ้าตัวเล็กจะมองไม่เห็นนะครับ ก็เลยจะมีตัวใหญ่ด้วยนะ ทีนี้ก็จะเหลือแต่ตัวเล็กๆแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ควานหาเลย นี่นะครับ ถ้าไม่มีก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ ก็ตักแล้วก็เทไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ รีบย้ายเขานะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็ตักไปเรื่อยๆนะครับ จนหมดนะครับ ตัวนี้ถ้าเต็มก็ยกไปเทใส่ ตัวผักนะครับ พวกดอกไม้นะครับ นี่นะครับ น้ำเต็มแล้วก็ ยกไป เทใส่ดอกไม้ได้เลย ใช้รดดอกไม้ได้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ทำการล้างนะครับ ด้วยผงซักผ้านี้นะครับ แล้วก็ใช้น้ำเปล่าล้างออกครับ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำใส่ครับ แล้วก็เอากอบัวมาตั้งนะครับ รอน้ำเต็มเดี๋ยวก็เอาปลาลง ครับ นี่นะครับปลา ที่เราจะปล่อยกันนะ ไป ที่เดิมลูก
นี่นะครับปลา
โอเค
สวัสดีจ้า
เป็นไงครับวิธีล้างอ่างปลาก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ก็ล้างเสร็จทั้งสองอ่างเลยนะครับวันนี้นะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงนิดนึงนะครับ ก็ถ้าชอบก็ กดติดตามให้เพชรเอกด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีนะครับลูก
สวัสดีครับ
ครับ